สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ 1 วันกับ New Normal ของพวกเรานะคะ ไปดูกันเลย
การล้างมือ 7 ขั้นตอนก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ฝ่ามือถูกัน ขั้นตอนที่ 2 ฝ่ามือถูหลังมือและนิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 3 ฝ่ามือถูฝ่ามือ นิ้วถูซอกนิ้ว ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 5 ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือ ขั้นตอนที่ 6 ใช้ปลายนิ้วมือถูฝ่ามือ ขั้นตอนที่ 7 ใช้ฝ่ามือถูรอบข้อมือ สุดท้ายก็ล้างมือด้วยน้ำให้สะอาดได้เลยค่ะ
ที่หน้าตึกจะมีเจลแอลกอฮอล์ให้บริการนิสิตนะคะ ใช้เท้าเหยียบเพื่อลดการใช้มือสัมผัส สะดวกมากๆเลยค่ะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ให้สะอาดได้เลยค่ะ
ที่จุดคัดกรองหน้าตึกจะมี QR Code ไทยชนะไว้สแกนก่อนเข้าตึก สแกน QR Code เพื่อเช็คอินเข้าตึกได้เลยค่ะ การเช็คอินเข้าตึกง่ายมากๆเลยค่ะ
การวัดอุณหภูมิก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะจะได้คัดกรองได้ง่ายขึ้นค่ะ อุณหภูมิร่างกายของเราจะต้องไม่เกิน 37 องศา จึงสามารถเข้าตึกได้
เราควรใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนใช้งานลิฟต์เพื่อป้องกันเชื้อโรคนะคะ การใช้ศอกกดลิฟต์นะคะ จะทำให้มือของเราลดการสัมผัสเชื้อโรคได้อีกด้วยค่ะ ในการใช้งานลิฟต์ เราควรยืนตามจุดที่กำหนดไว้ เพื่อจะได้เว้นระยะห่างทางสังคม
ในการเข้าเรียน เราควรนั่งตามจุดที่กำหนดไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้เว้นระยะห่างทางสังคมค่ะ ไม่ใช่แค่ในห้องเรียนนะคะที่ต้องเว้นระยะห่าง เราควรเว้นระยะห่างในขณะที่เราไปในที่สาธารณะที่มีคนเยอะๆด้วยค่ะ สำคัญมากๆ
ก่อนออกจากตึกหรืออาคารต่างๆ เราควรเช็คเอาท์ก่อนทุกครั้ง เพราะบางสถานที่มีการจำกัดจำนวนคนเข้าออก และทำให้ง่ายต่อการคัดกรองค่ะ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ 1 วันกับ New Normal ของพวกเราเป็นยังไงบ้างคะ เราอยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ ปฏิบัติตนตามมาตรการโควิด -19 ก่อนออกจากบ้าน อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ และพกเจลล้างมือกันด้วยนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ